กล้องกลางนะครับ 1 2 3
เจอแม่น้ำเชี่ยวกรากอุปสรรคที่แสนยิ่งใหญ่จะพ้นทุกภัย เช่นไร ไม่ปล่อย ขอจงอย่าหวั่นใดๆจะเป็นสะพาน
เพื่อให้เธอข้ามไป
ฉันจะพาถึงฝั่ง
ดังที่ตั้งใจ
ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน วันนั้นอีกไม่ไกลสิ่งที่ฝันไว้ จะจริง สิ่งที่ในวันนั้นสัญญา ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน
รัฐบาลเพราะฉะนั้นเราเมื่อเราทำวันนี้เป็นสะพานวันนี้ เริ่มสร้างสะพานออกมาแล้วสิ่งที่จะทำให้สะพานนี้ต่อเนื่องคือยุทธศาสตร์ชาติ เพราะมันเชื่อมโยงสะพานนี้ทุกเรื่องต่อไป 20 ปีให้กับพวกเราที่จะจบมีงานทำในวันข้างหน้าถ้าเราไม่ทำแบบนี้ไม่มีแผนแม่บทไม่มียุทธศาสตร์ชาติประเทศไทยมันก็จะเดินกระพ้องกระแพงสะพานมันก็ไม่โยกเยกโยกเยกนะเพราะฉะนั้นเราต้องวางฐานรากให้ดีวันนี้ลุงก็ทำให้หมดเนี่ยนะ สิ่งสำคัญที่สุดคือเราทุกคนไปต้องมีงานทำ และงานนั้นต้องมั่นคงเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่เราจะเลือกเรียนอะไร เราต้องเลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบเลือกเรียนสิ่งที่ตัวเองมีศักยภาพทุกคนมีพรสวรรค์มาหมดหาพรสวรรค์ตัวเองให้เจอ นะถ้าเรามาหาตัวเองไม่เจอเราก็อาจจะเลือกการเรียนที่ผิด ไปแล้วพอวันหน้ามัน ก็ต้องมาเรียนใหม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเลือกให้ดีเพราะฉะนั้นบางทีก็รักเพื่อนตามเพื่อนตามพ่อเราชอบอะไร แต่เราต้องมีหลักคิดว่าเราชอบแต่มันมีอนาคตไหมมองตรงนี้นะโลกในสมัยใหม่ปัจจุบันเป็นโลกของการปฏิรูป อุตสาหกรรมครั้งที่สี่นะไปดูที่ตรงโน้นมันก็ต้องมีหลายอาชีพแหละใช่ไหมวันหน้าเราอาจจะทำใน กลับมาบ้านเรารัฐบาลก็จะไปสร้างอะไรต่างๆให้เกิดขึ้นในบ้านเราเพื่อจะมีงานทำหรือไม่ก็ถ้าหัวกะทิหน่อยก็โน่นไปทำงาน EEC เป็น EC SEC เป็นวิศวกรเป็นอะไรทำนองเนี้ยหรือบางคนก็ต้องเป็นนักวิจัยและพัฒนาเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยนะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันท่านรับสั่งไว้แล้วอยากให้มหาวิทยาลัยเนี่ยของพวกเราเนี่ย เป็นมหาวิทยาลัยของท้องที่ของพื้นที่ของท้องถิ่นตัวหนึ่งต้องกลับไปดูแลประชาชนของเราพ่อแม่พี่น้องเราในที่นี่แล้วรัฐบาลก็ต้องพัฒนาจังหวัดของเราให้มันดีขึ้นจะได้ไม่ต้องไปทำงานไกลบ้าน ส่วนที่สองที่บอกก็ที่ลุงบอกก็คือพวกหัวกะทิอาจจะต้องไปแล้วก็เอารายได้กลับมาที่บ้านเข้าใจไหม ไม่งั้นมันไปไม่ได้ประเทศไทยไปไม่ได้นะจ๊ะขอบคุณที่เป็นนักร้องหรือเปล่า เป็นนักร้องของที่นี่ป่ะเสียงซ้อนเนี่ย ของคณะใช่ไหมที่มาทั้งหมดเลยคณะอะไรบ้างเนี่ย ใครเป็นครูยกมือ หมดเลยนะเป็นครูศาสตร์
ญาติมองกล้องกลางนะครับ หนึ่งสองสาม ครับอีกหนึ่งภาพนะครับหนึ่งสองสาม